แมวอาถรรพ์แห่งเทือกเขาภูผา ตอนที่หก ความลับของเทือกเขา ก้าวต่อไปของการเดินทาง นำพาลุงทัน ดำเนิน และณิชาเข้าสู่ใจกลางป่าใหญ่ ที่ซึ่งปกคลุมด้วยเงามืดแห่งอดีตกาล และที่นั่นเอง ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับแมวอาถรรพ์กำลังรอพวกเราอยู่ ลุง ทำไมยิ่งเดินเข้ามาในป่า มันยิ่งเย็นเยือกแบบนี้ล่ะครับ ทั้งทั้งที่แดดก็แรงแท้ๆ
ใช่ค่ะ แล้วทำไมไม่มีเสียงสัตว์เลย เงียบเกินไป
ที่นี่เป็นเขตต้องห้ามของป่า วิญญาณบรรพกาลยังคงเฝ้ารักษาอยู่ และพวกมันไม่ได้ต้อนรับผู้บุกรุกทุกคน เออลุง ถ้าพวกมันไม่ต้อนรับจริงๆ เราจะกลับกันทันไหม
เจ้ากลัวจนขาสั่นแล้วล่ะสิดำเนิน
ข้าไม่ได้กลัว ข้าแค่ แค่ระวังไว้ก่อนต่างหาก และแล้วเบื้องหน้าของพวกเขาก็ปรากฏ ซากศาลหินโบราณ ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสเขียวตรงกลาง มีรูปสลักแมวสีดำ ดวงตากลวงลึกแต่ทอแสงรางๆ
โอ้ นี่มันงดงามเหลือเกิน รูปสลักแมวคล้ายกับที่เราเจอตัวจริงเลยนะเจ้าคะลุง
ใช่ ที่นี่คือศาลผู้พิทักษ์ สถานที่ที่สืบทอดวิชาอาคมโบราณ และแมวอาถรรพ์คือผู้เฝ้าเขตแดนนี้แสดงว่ามันไม่ใช่สัตว์ธรรมดาเลย แต่ว่า <laughs> รูปสลักนี่ ตากลวงๆแบบนี้ ถ้ามองไปมองมาแล้วขนลุกเลยล่ะ รู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องตามเราทุกก้าว
<laughs> เจ้าคิดมากไปเองนั่นแหละ
ทันใดนั้น สายลมเย็นเยือกก็พัดกรรโชก พร้อมกับเสียงกระซิบประหลาดที่ดังมาจากรอบทิศทาง
ใครพูด ได้ยินไหมณิชา
ข้า ข้าได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังสวดอะไรสักอย่าง
อย่ากลัว นั่นคือเสียงวิญญาณของบรรพกาล พวกเขาเพียงทดสอบหัวใจของเรา
โอมสราสรามหาภูติหากไม่ใช่ผู้มีบุญจะได้รับหากไม่ใช่ผู้มีธรรมจะได้อยู่จงหายสุธามตน
ฟังให้ดี แมวอาถรรพ์หาใช่ปีศาจ มันคือสัตว์ผู้ถูกเลือกให้ปกป้องพลังโบราณของเทือกเขานี้ หากพลังนั้นตกไปอยู่ในมือคนชั่ว ไม่เพียงหมู่บ้านเรา แต่ทั้งแผ่นดินอาจล่มสลาย
งั้นที่มันปรากฏตัว ก็เพื่อเตือนเรา
แล้วพวกที่ตามเรามา เดชากับลูกน้อง ถ้ามันคิดเอาพลังนี้ไปใช้ล่ะ
ใช่ นั่นคือสิ่งที่ข้ากังวลที่สุด
<laughs> เออลุงครับ เสียงวิญญาณบรรพกาลมันจะหิวข้าวด้วยหรือเปล่า
นั่นไม่ใช่วิญญาณหรอกดำเนิน นั่นท้องเจ้าเองใช่ไหม
ไม่ใช่นะ ข้าแค่ เออ อาจจะใช่ <laughs>
ศาลผู้พิทักษ์ สถานที่โบราณแห่งเทือกเขาภูผา ได้เปิดเผยบางส่วนของความจริง แต่ยังคงทิ้งปริศนาอีกมากมาย และในเงามืด ดวงตาที่คอยจับจ้อง ก็ยังไม่ละสายตาไปจากพวกเขา